โรแบบนี้เอกลักษณ์แบบนี้สัญลักษณ์แบบนี้ทางช่องแปดครับโอ้โ,โดนซ้ายแล้วครับอาวออครับอ้าวหลอนแล้วครับโฮเจอคำปั้นซ้ายครับภูเก็ตสิงห์วยไทยอ้าวโดูนีกชาญไัยนะครับือวันน้องพีครับเอฟสิบหกเป็นบีเลี้ยงตอนข้าส,สามเตี๋ยบขับนแล้วอืมปรับเพทเปิดหน้าแรกครับชานไค่อ้าวโอ้โอโ ครึ่งปากครึ่งจมูกครับอีกหนึ่งนับครับก่อนหมดยกครับทางด้านของชานชัยเพชรกตดนักสู้จากจังหวัดนนทบุรีอาครับไล่มาหน้าผู้บรรยายอีกแล้วครับต้องมาวนในรูะะ้ดวงในล็อกมาตีโอ้โหโดนแข้งสายของแอดดูเหมือนกันโค้งไ้ทีแข้งไปแข้งมาโอ้โหสวิงซ้ายมาเริ่มครับ เดินเข้าไปทชื่อครับโดนเหมือนกันครับงงครับจะโดนงงครับอาไหวหรือเปล่าครับโอ้เรียบร้อยครับล็อกถล่มครับโอ้โหนี่ครับังหวะลุกไล่นะครับโอ้เข้าไปจ้วงครับไอ้ดูคารับูโร่ด้วยก็หันข้างเลยนะครับโอ้โหนึกว่าจะเรียบร้อยตรงมุมนี้เลยครับแต่ก็ยังรอดมาได้นี่ครับกดซ้ายไปก่อนนะครับปันยางร่วงนี่พยายามจะตีเข่าเข้าหน้านะครับโดนผลักล้มลงไป แล้วเดี๋ยวดูสังเกตนะครับปัดซ้ายครับแม่สายสีส้มบอกว่ายังไม่เป็นไรครับนี่ครับซ้ายมาเนี้ครับโอ้หยอดกาดครับเต็มกลามเลยครับแล้วตกใจนะครับดึงสตีกลับมาไม่ได้นี่ทัดซ้ายดอกนี้นะครับกดทีเดียวเต็มคางเลยครับตะลึงนะครับโอ้ย่าทรโหดของแอนดรูว์นี่ครับงงครับตัวเองงงยิ่งรีบลุกก็ไปกันใหญ่ครับดูครับแคบๆชัดๆครับกดเต็มกลามเลยครับซ้าย โอ้หนักจริงๆครับ